มาดามแป้งโพสต์ระบายหลังท่าเรือ เปิดบ้านเจ๊าท้ายเกม ขอโทษ มาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำ ประธานสโมสรการท่าเรือ เอฟซี ได้โพสต์ข้อความลงบนโซเชียลส่วนตัว ยอมรับรู้สึกเศร้าและเสียใจกับผลการแข่งขันที่ออกมา ในเกมที่ทำได้แค่แบ่งแต้มเชียงราย หลังโดนตีเสมอนาทีสุดท้าย ควันหลงหลังเกมในศึกฟุตบอลลีโว่ไทยลีกในเกมที่สิงห์เจ้าท่าการท่าเรือ เอฟซี เกือบมีโอกาสเก็บสามแต้ม เกมในบ้านที่ต้อนรับการมาเยือนของกวางซงมหาภัย ลีโอเชียงรายยูไนเต็ด ก่อนที่จะเสมอกัน หนึ่งต่อหนึ่ง เมื่อวันที่ สามสิบ ตุลาคมที่ผ่านมา สำหรับเกมดังกล่าว การท่าเรือ เอฟซี นำขึ้นไปก่อน หนึ่งต่อศูนย์ จากลูกยิงของแฮมิลตันซัวเรส ในนาทีที่ ยี่สิบ และเกมใกล้จะจบลงแล้ว จนถึงช่วงทดเวลา นาทีที่ เก้าสิบบวกเจ็ด ทางด้านฟิลิปเป้อโมริมกลับมาทำประตูตีเสมอ ให้กับลีโอเชียงรายยูไนเต็ด ทำให้จบเกมนี้เสมอกันไป หนึ่งต่อหนึ่ง โดยหลังจบเกม มาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำ ประธานสโมสรการท่าเรือ เอฟซี ได้โพสต์ข้อความว่า เศร้าใจเสียใจที่ผลการแข่งขันออกมาเป็นแบบนี้ ต้องขอโทษแฟนบอลท่าเรือนะคะ เศร้าจริงๆ สำหรับโปรแกรมการแข่งขันในนัดต่อไป ของการท่าเรือ เอฟซี จะพบกับสุโขทัย เอฟซี ในศึกช้าง เอฟ เอ คัพ รอบ หกสิบสี่ ทีมสุดท้าย วันพุธที่ สอง พฤศจิกายน เวลา สิบแปด นาฬิกา ณ สนามแพทสเตเดี้ยม